พระธรรมเอเสเคียลบทที่สิบ ข้าพเจ้ามองดูและเห็นบางสิ่ง คล้ายพระที่นั่งไพฑูรย์ อยู่เหนือฟ้ากว้าง ที่อยู่เหนือศีรษะของเหล่าเครูบ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับชายที่นุ่งห่มผ้าลินินนั้นว่า จงเข้าไปท่ามกลางวงล้อใต้เหล่าเครูบ แล้วกอบถ่านไฟคุซึ่งอยู่ท่ามกลางเหล่าเครูบมาโปรยทั่วกรุงนี้ ชายคนนั้นก็เข้าไปขณะที่ข้าพเจ้าเฝ้าดูอยู่ เหล่าเครูบยืนอยู่ที่ด้านใต้ของพระวิหาร เมื่อชายผู้นั้นเข้าไป และมีเมฆปกคลุมอยู่ทั่วลานชั้นใน แล้วพระเกียรติสิริขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็เคลื่อนขึ้นจากเหนือเหล่าเครูบนั้น มายังธรณีประตูพระวิหาร เมฆปกคลุมพระวิหาร และทั่วลานพระวิหารเต็มไปด้วยรังสีเจิดจ้าแห่งพระเกียรติสิริขององค์พระผู้เป็นเจ้า เสียงปีกของเหล่าเครูบได้ยินไปไกลถึงลานชั้นนอกเหมือนพระสุรเสียงของพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ เมื่อพระองค์ตรัสสั่งชายที่สวมผ้าลินินนั้นว่า จงไปเอาไฟจากท่ามกลางวงล้อที่อยู่ในหมู่เครูบออกมา ชายนั้นก็เข้าไปยืนอยู่ข้างวงล้อวงหนึ่ง แล้วเครูบตนหนึ่ง ก็ยื่นมือออกไปที่ไฟซึ่งอยู่ท่ามกลางพวกตน เอาไฟออกมาส่วนหนึ่งใส่ในมือของชายผู้สวมผ้าลินิน เขาก็รับไว้และออกมา เห็นสิ่งหนึ่งคล้ายมือมนุษย์อยู่ใต้ปีกของเครูบ ข้าพเจ้ามองดูเห็นวงล้อสี่วงอยู่ข้างเหล่าเครูบ เครูบหนึ่งตน มีวงล้อหนึ่งวง วงล้อนั้นเปล่งประกายคล้ายพลอยสีเขียวอมเหลือง วงล้อทั้งสี่มีลักษณะเหมือนกัน แต่ละวงดูคล้ายมีวงล้อซ้อนขวางอยู่ข้างใน วงล้อสามารถเคลื่อนไปอย่างทิศทางใดทิศทางหนึ่งในสี่ทิศทางตามแต่เครูบจะมุ่งหน้าไป ล้อนั้นไม่ได้เลี้ยวเมื่อเครูบเคลื่อนไป เหล่าเครูบมุ่งหน้าไปทิศทางใดก็ได้ โดยไม่ต้องหันตัวเลย ทั่วร่างของเครูบทั้งหลังมือและปีกล้วนมีตาเต็มไปหมดเช่นเดียวกับวงล้อทั้งสี่ ข้าพเจ้าได้ยินเขาเรียกวงล้อนั้นว่า วงล้อกังหัน เครูบแต่ละตนมีสี่หน้า หน้าที่หนึ่งเป็นหน้าวัว หน้าที่สองเป็นหน้ามนุษย์ หน้าที่สามเป็นหน้าสิงโต หน้าที่สี่เป็นหน้านกอินทรี แล้วเหล่าเครูบก็ลอยขึ้นไป นี่คือสิ่งมีชีวิตซึ่งข้าพเจ้าได้เห็นที่ริมแม่น้ำเคบา เมื่อเหล่าเครูบเคลื่อนไป วงล้อที่อยู่ข้างๆก็เคลื่อนไปด้วย และเมื่อเครูบกางปีกเหาะขึ้นจากพื้น วงล้อนั้นก็เคียงข้างเครูบไป เมื่อเครูบยืนนิ่ง วงล้อก็หยุดนิ่ง และเมื่อเครูบลอยขึ้น วงล้อก็ลอยขึ้นด้วยเพราะวิญญาณของสิ่งมีชีวิตนั้นอยู่ในวงล้อ แล้วพระเกียรติสิริขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็ไปจากเหนือธรณีประตูพระวิหาร ไปหยุดอยู่เหนือเหล่าเครูบ ขณะที่ข้าพเจ้าเฝ้าดูอยู่ เหล่าเครูบก็กางปีกบินขึ้นจากพื้น เมื่อเคลื่อนไป วงล้อก็เคลื่อนไปด้วย เครูบและวงล้อมาหยุดอยู่ที่ทางเข้าประตูทางตะวันออกของพระนิเวศขององค์พระผู้เป็นเจ้า และพระเกียรติสิริของพระเจ้าแห่งอิสราเอลอยู่เหนือเครูบ ข้าพเจ้าเคยเห็นสิ่งมีชีวิตเหล่านี้อยู่ใต้พระเจ้าแห่งอิสราเอลที่ริมแม่น้ำเคบา และข้าพเจ้าตระหนักว่า นั่นคือเหล่าเครูบ แต่ละตนมีสี่หน้าและสี่ปีก และใต้ปีกมีสิ่งที่ดูเหมือนมือมนุษย์ ใบหน้าของเครูบเหล่านี้มีลักษณะเดียวกับที่ข้าพเจ้าเคยเห็นที่ริมแม่น้ำเคบา แต่ละตนมุ่งตรงไปข้างหน้า
หวังว่าพี่น้องจะได้รับข้อคิดจากการอ่านพระธรรมเอเสเคียลบทที่สิบนะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือน หรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์ในชีวิตอย่างไร แล้วก็พระเจ้าต้องการจะสอนพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่สิบแปดครับ พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า แล้วพระสิริของพระยาเวห์ไปจากธรณีประตูพระนิเวศ สถิตอยู่เหนือ พวกเครูบ พี่น้องครับ พระสิริของพระเจ้าคือการทรงสถิตของพระเจ้าอย่างชัดเจนในที่ใดที่หนึ่งหนึ่ง ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าพระเจ้าสถิตอยู่ณที่ใด ก็จะมีสัญลักษณ์ก็คือ เพราะบริเวณนั้นจะปกคลุมไปด้วยเมฆนะครับ แล้วก็แสงสว่างสุกใสดังปรากฏขึ้นในข้อที่สี่ที่เราได้อ่านไปแล้ว ดังนั้นเมื่อพระสิริของพระเจ้าอยู่ที่ใด เห็นเมฆ เห็นแสงปกคลุมอยู่ที่ใด นั่นก็แสดงว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ณที่นั่น เนื่องจากเราไม่สามารถจะมองเห็นพระเจ้าได้ในพระคัมภีร์เดิมนะครับ พระเจ้ายังไม่ได้มา บังเกิดเป็นมนุษย์นั้นคนอิสราเอลไม่สามารถจะมองเห็นรูปร่างของพระเจ้าได้ รู้มองเห็นได้แต่พระสิริก็คือการทรงสถิตของพระเจ้าอย่างชัดเจน ณที่นั้นผ่านเมฆและผ่านไฟ ดังนั้นคนอิสราเอลรู้ว่าพระเจ้าสถิตอยู่นั่นด้วยการมองเห็นพระสิริของพระองค์ ถ้าไม่มีพระสิริก็คือไม่มีพระเจ้า อยู่ในที่ตรงนั้น เอเสเคียลได้บันทึกไว้จากพระคัมภีร์ตอนนี้ว่า พระสิริของพระเจ้านะครับพรากไปจากพระวิหารและกรุงเยรูซาเล็ม นั้นจึงหมายความว่าพระเจ้าไม่อยู่ที่พระวิหารและกรุงเยรูซาเล็มแล้ว ณเวลานั้น อย่างน้อยก็ชั่วคราวณเวลานั้น และสาเหตุที่พระเจ้าไม่สถิตอยู่ในพระวิหาร และไม่สถิตอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มก็เพราะว่าอะไรครับ คนอิสราเอล เอารูปเคารพ หรือ รูปปั้นของเทพเจ้าไปวางไว้เต็มเลยนะครับในพระวิหารและทำให้พระวิหารนั้นเป็นมลทินเมื่อพระวิหารเป็นมลทินนะครับพระเจ้าก็ไม่สถิตอยู่ด้วยในพระวิหารนั้น พี่น้องครับในพระคัมภีร์ใหม่ พระเยซูนะครับพระเจ้าสถิตอยู่กับเราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์องค์ทรงบอกว่าพระองค์จะอยู่กับเราเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคนั้นในพระคัมภีร์ใหม่ใน หนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อสิบเก้าถึงข้อยี่สิบบอกว่าพระเจ้าอยู่ด้วยกับชีวิตของเราพี่น้องนั้นพระเจ้าอยู่ในชีวิตของคริสเตียนทุกคนและพระองค์จะไม่พรากจากชีวิตของคริสเตียนไปเหมือนในสมัยพระคัมภีร์เดิมนะแต่ว่าพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นอยู่กับเราตลอดเวลาพี่น้องครับพระเจ้าอยู่กับเราตลอดเวลา แต่ถ้าในการดำเนินชีวิตของเรายังมีเทพเจ้าอื่นๆนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้หมายถึงเทพเจ้าหรือรูปเคารพจริงๆแต่อาจจะหมายถึงอะไรก็ตามที่เรารักและนมัสการและให้เกียรติมากกว่าพระเจ้าเช่นเงินทองของเราความสำเร็จของเราหรือความบาปบางสิ่งบางอย่างของเราที่เราไม่ยอมทิ้งเราเห็นมันสำคัญและอยากจะกอดรัดมันไว้มากกว่าที่จะปล่อยมันไป ดังนั้น เมื่อเป็นแบบนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เป็นไงฮะเสียพระทัยใช่ไหมพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะเสียพระทัยกับชีวิตของเราพระเจ้ายังคงสถิตอยู่กับเราอยู่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์บอกว่าจะอยู่กับเราทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคพระองค์ทรงบอกว่าเราเป็นพระวิหารเป็นที่สถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวเรานั้นพระเจ้าก็จะไม่ออกจากเราไปไหนนะไม่ทิ้งเราไปเหมือนที่สมัยในพระคัมภีร์เดิมแต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าไม่ดีพระเจ้าก็จะไม่พอพระทัยกับชีวิตของเราและคนก็จะมองไม่เห็นพระเจ้าในชีวิตของเรา แม้ว่าพระเจ้าจะอยู่แต่คนก็จะมองไม่เห็นเพราะว่าอะไรครับเพราะเราดำเนินชีวิตอยู่ในความบาปดังนั้นให้เราจะต้องรู้ว่าพระเจ้าสถิตกับเราและคนอื่นจะต้องเห็นว่าพระเจ้าสถิตกับเราก็คือชีวิตของเราจะต้องเป็นชีวิตที่ไม่ดำเนินอยู่ในความบาปไม่ประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้แต่รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจเป็นนะครับคนที่ถูกสร้างขึ้นใหม่สิ่งเก่าๆก็ล่วงไปกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งสิ้นถ้าชีวิตของเราเป็นแบบนี้ คนก็จะเห็นพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราอยู่แล้ว แต่ถ้าชีวิตของเราไม่ได้เป็นแบบนั้นคนก็จะไม่เห็นพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราพระเจ้าไม่ได้ไปไหนพระวิญญาณบริสุทธิ์ยังอยู่กับเราแต่คนจะมองไม่เห็นเพราะว่าอะไรเพราะความบาปที่เราทำวิถีชีวิตที่เราปฏิบัติอยู่มัน บดบังพระสิริของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราทำให้คนมองไม่เห็นพระเจ้าในชีวิตของเรา ในคริสตจักรก็เช่นเดียวกันครับในภาพรวมนะครับอันนี้พูดถึงเรื่องของแต่ละคนคริสเตียนแต่ละคนอันนี้พูดถึงคริสตจักรในภาพรวมก็เช่นเดียวกันครับ เมื่อคริสตจักรใดก็ตามที่ชีวิตของสมาชิกนั้นดีนะครับการทรงสถิตของพระเจ้าในคริสตจักรก็จะถูกมองเห็นอย่างชัดเจนจากคนที่เข้าไปเยี่ยมเยียนจากคนที่มานมัสการพระเจ้าด้วยทั้งผู้เชื่อและผู้ที่ไม่เชื่อก็ตามเมื่อเขาเข้ามาในคริสตจักรที่เต็มไปด้วยพระสิริที่จะเต็มไปด้วยพระสิริและคนก็มองเห็นพระสิริผ่านชีวิตผ่านการนมัสการนะครับผ่านการอัศจรรย์นะครับ ของพระเจ้าผ่านคริสตจักรแห่งนั้นนั่นก็จะทำให้คนนั้นได้สัมผัสกับพระเจ้านั้นผู้เชื่อก็จะเชื่อง่ายเมื่ออยู่ในคริสตจักรที่มีการทรงสถิตของพระเจ้าอย่างรุนแรงแล้วก็คนได้เห็นอย่างชัดเจนและชีวิตของคนในคริสตจักรที่พระเจ้าสถิตอยู่ด้วยก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเราเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเราอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพราะความดีหรือการประพฤติปฏิบัติของตัวเราเองแต่เราเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเราอยู่ใกล้พระสิริเราอยู่ใกล้ ใครเราก็จะเป็นเหมือนคนนั้นเมื่อเราอยู่ใกล้พระสิริของพระเจ้า เราก็จะพระสิริของพระเจ้าก็จะทอแสงอยู่บนชีวิตของเราเหมือนที่โมเสสนะครับที่พบกับพระเจ้าอยู่กับพระเจ้าและพระสิริของพระเจ้าก็ทำให้ใบหน้าของเขาเปลี่ยนแปลงไปเช่นเดียวกันครับพระสิริของพระเจ้าในชีวิตของเราพระสิริของพระเจ้าในคริสตจักรของเราก็จะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปเหมือนที่พระสิริทำให้ใบหน้าของโมเสสเปลี่ยนแปลงไป พระสิริของพระเจ้าในชีวิตของเราพระสิริของพระเจ้าในคริสตจักรของเราก็จะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปจนคนมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่า เราได้พบกับพระเจ้าเรามีพระเจ้าอยู่ในชีวิตเหมือนที่คนอิสราเอลมองเห็นใบหน้าของโมเสสทอแสงพระสิริของพระเจ้าคนอิสราเอลรู้ว่าโมเสสเพิ่งไปใช้เวลากับพระเจ้าเพิ่งไปคุยกับพระเจ้ามาถ้าคนในโลกนี้และพี่น้องคริสเตียนมองเห็นชีวิตของเราทอแสงของพระสิริของพระเจ้าเห็นชีวิตของเราที่เป็นเหมือนกับพระเจ้าในคำพูดในการกระทำในการประพฤติปฏิบัติเขาก็จะเห็นพระเจ้าในชีวิตของเราอย่างชัดเจนมากขึ้นดังนั้น เราในฐานะที่เป็นคริสเตียนจะต้องดำเนินชีวิตอย่างดีอย่างถูกต้องอย่างเหมาะสมเพื่อที่จะทำให้คนที่อยู่รอบๆข้าง รอบๆตัวของเรามองเห็นชีวิตมองเห็นการพูดมองเห็นการกระทำของเราแล้วมองทะลุไปเห็นพระเจ้าในชีวิตของเราซึ่งพระองค์อยู่กับเราอยู่แล้วตั้งแต่วันแรกที่เราเป็นคริสเตียนพระองค์ไม่ได้จากเราไปไหนแต่ คนอื่นจะมองเห็นพระองค์ ชัดเจนหรือไม่ ขึ้นอยู่กับว่าชีวิตของเรา ที่อยู่ใกล้พระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นเหมือนกับพระองค์มากขึ้นทุกวันหรือไม่ดังนั้นคนจะเห็นพระเจ้าในชีวิตของคริสเตียนหรือไม่ขึ้นอยู่กับตัวเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับพระองค์เพราะว่าพระองค์อยู่กับเราอยู่แล้วตั้งแต่วันแรกที่เราเชื่อพระเจ้าแต่ ถ้าเกิดเรามีชีวิตที่ดีคนก็จะมองทะลุผ่านชีวิตที่ดีของเราไปเห็นพระเจ้าของเราแต่ถ้าเกิดเราดำเนินชีวิตที่ไม่ดีอยู่ในความบาปดำเนินชีวิตเหมือนคนในโลกนี้ คนก็จะมอง เห็นชีวิตของเราและมองไม่ไม่เห็นพระเจ้าในชีวิตของเราอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราที่เป็นคริสเตียนควรจะดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องอาเมนไหมครับเพื่อให้คนมองเห็นพระเจ้าในชีวิตของเราเพื่อให้คนมองเห็นพระสิริคือการทรงสถิตของพระเจ้าในชีวิตของเราชัดเจนมากขึ้นมันจะชัดเจนที่สุดเมื่ออะไรเมื่อชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปเหมือนกับชีวิตของพระเจ้ามากที่สุดอาเมนไหมครับให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่ในพระคัมภีร์ใหม่ในยุคปัจจุบันนี้ พระสิริของพระเจ้า การทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราซึ่งเป็นลูกของพระองค์ตลอดเวลาแตกต่างจากในสมัยพระคัมภีร์เดิมซึ่งพระเจ้าอยู่ด้วยบางเวลาและ พรากจากชีวิตของคนบางคนไปบางเวลาขอบคุณพระเจ้าที่เราอยู่ใน ช่วงของพระคุณรับสิทธิพิเศษ ขอพระเจ้าทรงโปรดให้ชีวิตของเราได้ทำให้คนมองเห็นพระเจ้าอย่างชัดเจนโดยการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้เป็นเหมือนกับพระเจ้ามากที่สุดเราขอขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะอธิษฐานเพื่อคนที่ไม่สบายเจ็บป่วยพระคัมภีร์ลูกาบทที่เก้าข้อที่หนึ่งข้อที่สองบอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเราออกคำสั่งให้มันออกมันก็ต้องออกไปอาเมนไหมครับนาทีต่อไปนี้เป็นนาทีแห่งฤทธิเดชนาทีแห่งความเชื่อนาทีของสิทธิอำนาจถ้าเราเชื่อในสิ่งที่เรากำลังจะพูดต่อไปนี้เราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอาเมนไหมครับ พร้อมนะครับข้าแต่พระเจ้าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้นในทุกร่างกายที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้เราจึงขอสั่งด้วยสิทธิอำนาจให้โรคภัยไข้เจ็บทุกประการออกไปจากทุกร่างกายเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขยับตัวทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนครับถ้าท่านเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า อย่าลืมนะครับซ้ายมือของท่านจะมี คิว อาร์ Code เมื่อท่านสแกนหรือถ่ายรูปท่านจะเข้าสู่เมนูหลายเมนูที่เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายวิญญาณของท่านเช่นเมนูมานาจานใหญ่ เมนูคำเทศคำสอนของคริสตจักรเมนูคำพยานชีวิตอย่าลืมส่งลิงก์มานาจานใหญ่ไปให้กับเพื่อนหรือคนที่ท่านคิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับเขาให้เขากดติดตามทุกๆวันตอน เก้าโมงเช้าจะมีการถ่ายทอดสดนะครับทาง Facebook ของคริสตจักรและถ้าเกิดเขาไม่มีเวลาจะมาฟังตอน เก้าโมงเช้าเขายังสามารถจะฟังย้อนหลังได้ในช่องทาง YouTube ได้ตลอดเวลาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกายประทับ ภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่าเมื่อเศร้าตรมอย่าเมื่อชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข